อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่สายรุ้งตื่นเช้ามานะคะ ที่อยู่เราอยู่กันที่เอ่อโรงแรมเกาะกูดนะคะพาราไดซ์บีชรีสอร์ทนะคะ ทุกคนก็เมื่อคืนนอนหลับแบบหลับสนิทมากๆค่ะเนื่องจากที่ว่าเราเดินทางนะคะ นั่งรถนานไปหน่อย <laughs> ประมาณหกชั่วโมงค่ะทุกคนมาถึงที่นี่นะคะ ออกจากที่โคราชนะคะ ประมาณตีสามนะคะ มาถึงที่นี่ก็ อ่าประมาณเอ่อ เก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อนั่งรถนะคะ มาลงที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ แล้วก็นั่งเรืออีกประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ มาถึงเกาะกูดนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงที่พักแล้วเมื่อเมื่อวานเอ่อก็ได้แบบ มาถึงที่นี่ปุ๊บนะคะ เราก็ อ่า เข้าห้องพักนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่คาเฟ่นะคะ ไปเดินริมหาดนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ก็ทานอาหารกัน มื้อเย็นแล้วก็กลับที่พักกันนะหลังจากนั้นก็นอนหลับแบบยาวมากๆเลยทุกคนนอนหลับสนิทมากๆ เป็นการนอนหลับที่แบบว่าเหนื่อยค่ะ จากการเดินทางด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่เราตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่นนะคะ กินอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ ก็อร่อยดีค่ะมี เมนูอาหารที่ก็หลากหลายพอสมควรนะคะ แต่ว่าติดอย่างหนึ่งคือไม่มีข้าวต้มค่ะทุกคนเช้านี้ตั้งใจอยากกินข้าวต้มนะคะข้าวต้มข้าวต้มหมูหมูสับอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตั้งใจอย่างนั้นแต่ว่าไม่มีค่ะทุกคนก็เลยได้กินสลัดนะคะ แล้วก็อ่ากินเบเกอรี่แล้วกินเอ่อกาแฟอะไรนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้อิ่มแล้วก็เลยออกมานั่งเล่นนะคะ ที่ริมหาดนะคะ จริงๆแล้ว trip ของวันนี้นะคะเขาจะพาไปดำน้ำกันค่ะ แล้วก็ขึ้นเรือนะคะ ไปดำดูปะการังกันนะคะ กับทีมเพื่อนๆ แต่ว่าสายรุ้งไม่ได้ไปด้วยนะคะ ก็อยู่ที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมีเหตุผลที่ไม่ได้ไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็เลยอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ เพื่อนสนิทตอนนี้เพื่อนก็ เข้าห้องน้ำอยู่ก็เลยมาทักทายนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของโรงแรมให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าโรงแรมเกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ทมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ บรรยากาศโรงแรมเกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ทค่ะ เช้านี้ดอกชบาแดงบานสวยมาก บรรยากาศรอบๆสดชื่นมากๆนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เช้านี้เรากำลังจะไปกินบุฟเฟ่ต์กันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน แดดแล้วค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ ล็อบบี้เนาะ ไปกินบุฟเฟ่ต์กันค่ะ มาของเสียง มันคือนกอะไร อ๋อ เป็นอะไรคะคนสวย เช้านี้อากาศก็ดีค่ะทุกคน เช้านี้เรามากินบุฟเฟ่ที่ห้องอาหารกันนะคะ จะมีอะไรให้เรารับประทานกันบ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้น้องเอสเธอร์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูกันก่อนค่ะว่าเราไปกินอาหารได้ตรงไหนบ้าง แล้วต้องทำยังไงบ้างเอ่ย ติดต่อสอบถามเรื่องบุฟเฟ่ค่ะ พนักงานบอกว่าเชิญทางด้านห้องอาหารเลยนะคะ
เจอ morning ค่ะ
เราเดินไปก็เดี๋ยวไปทักทายเพื่อนๆนะคะ
อ่ะ
ที่มาใน trip เดียวกันพวกคุณครูต่างๆเขาก็
ได้ยินหรอกพี่เล
น่าจะรับประทาน
พี่เล good morning ค่ะ
อาหารกันเสร็จแล้วแหละ
<laughs> Eat ยัง อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ เขา eat กันหมดแล้ว eat already
เดี๋ยวจะเดินไปตามทางเดินนี้นะคะทุกคนนะคะ ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
คือจะไปกิน breakfast ตรงนู้น ทางไป ร้านอาหารเช้า กินเสร็จแล้วเราก็จะไปนู่นริมเล ตรงนู้น
ถึงแล้วค่ะ ห้องอาหารดูกว้างโอ่โถงมากเลยนะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ
อยากกินกาแฟอ่ะ
นี่ค่ะ ที่นี่ก็จะมี เอ่อ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ก็มากันที่นี่เยอะเลย บรรยากาศในห้องอาหารก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน สายรุ้งก็ตักอาหารมานั่งรอเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเอสเธอร์เขาก็ไปหาอาหารมื้อเช้าสำหรับวันนี้ค่ะ สายรุ้งก็ได้ เอ่อ เป็นสลัดนะคะ แล้วก็มี เอ่อ โยเกิร์ตอีกนิดหน่อยนะคะ สายรุ้งไปหากาแฟดื่มก่อนนะคะ อดไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีกาแฟในทุกๆเช้าต้องมีกาแฟถ้วยโปรดค่ะทุกคนนี่ได้มาแล้วค่ะ กาแฟถ้วยโปรดนะคะ คาปูชิโน่นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวมาชิมรสชาติว่าคาปูชิโน่ที่นี่จะถูกใจหรือเปล่า เป็นคาปูชิโน่ร้อนนะคะ ทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ เช้านี้เพื่อนๆเขาก็ออกมากินบุฟเฟ่กันนะคะ
อืม ค่อยสบายใจหน่อย
อืม
อร่อย
รสชาติถูกใจค่อยสบายใจหน่อยค่ะอร่อยค่ะ
เช้านี้เรากินบุฟเฟ่ต์กันอยู่ที่โรงแรม กาแฟถ้วยโปรดคาปูชิโน่ กับเบเกอรี่แสนอร่อย
ค่ะหลังจากกินสลัดแล้วก็ตามด้วยเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศโรงแรมกันต่อเลยจ้า เขาก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงหน้าบุฟเฟ่ที่เราทานอยู่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ติดริมทะเลมีหาดส่วนตัวสวยมากค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้าแสงแดดอ่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ หลังคาของโรงแรมก็จะเป็นหน้าจั่วประมาณทรงไทยค่ะทุกคน
นวดผ่อนคลายนี่สี่ร้อย
นี่ค่ะสิ่งที่น่าสนใจคือนวดเพื่อสุขภาพนั่นเองเขามีบริการนวดมัสซาจให้ด้วยนะคะทุกคน
น่าสนใจ อยากนวด
สายรุ้งก็สนใจค่ะกลางแจ้งเลยอยากนวดเหมือนกันนะคะ ติดต่อสอบถามดูเมนูราคาน่ารักสายรุ้งอยากจะนวดผ่อนคลายอันนี้ค่ะ
นี่ค่ะเราเดี๋ยวเราเนี่ยค่ะใกล้กัน
ราคาแค่ สี่ร้อยบาทค่ะ
ราคาน่ารัก
Relax massage สี่ร้อย
นี่
บาทจัดไปค่ะทุกคน
กดไปอาจจะมีกระดูกเลยนะคะ ไม่มีเนื้อนะคะ
Relax ค่ะ ช่วงนี้ relax ผ่อนคลายค่ะ เรามาเที่ยวเรามาพักผ่อนเราก็ต้อง ผ่อนคลายเต็มที่ ฟินมากเลยค่ะทุกคน อือฮึ
มาชมบรรยากาศริมทะเลกันบ้างนะคะ เป็นยังไงสวยงาม ฟ้าสวยน้ำใสนะคะ หาดทรายขาวบรรยากาศดีลมพัดเย็นมากนะคะทุกคน นอนเปลริมหาดเป็นไง จะฟินขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นอนเปลริมทะเลฟังเสียงคลื่นฟินมากค่ะทุกคน
ตอนนี้บรรยากาศดีมากค่ะ สวยมากเลยทุกคน Koh-Kood very good สวยมาก ลมเข้าทางนี้ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ทุกคนก็มาเดินที่ริมหาด ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ เกาะกูด พาราไดซ์บีชรีสอร์ทนะคะ ฟังเสียงคลื่นทะเล สวยงามค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก
ค่ำคืนนี้มานั่งทานข้าวฟังเพลงริมหาดหน้าโรงแรมกันนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ฟังเสียงเพลงไปด้วย กินอาหารไปด้วย ฟังเสียงคลื่นไปด้วย โอ้โห ฟินค่ะทุกคน
วันที่สามแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ ทุกคน มากินข้าวค่ะ เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ บ๊ายบายเกาะกูด บ๊ายบายเกาะกูด พาราไดซ์บีชค่ะ กินข้าวเช้าค่ะ บุฟเฟ่ต์นะคะ ที่ห้องอาหารกันนะคะทุกคน Hi morning Eat already teacher.
กินข้าววันสุดท้าย บุฟเฟ่เช้า เกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ท จังหวัดตราดนะคะ เมนูอาหารเช้าเบาๆดีกว่าค่ะวันนี้นะคะ เช้านี้ทานอะไรมาดูกันค่ะ ก็มีสลัดมีไข่ต้มนะคะ นิดๆหน่อยๆเปลี่ยนมุมนั่งรับประทานอาหารกันบ้างก็ดีค่ะ วันนี้ เราออกมานั่งข้างนอกนะคะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศบริเวณด้านนอกนะคะ ทานเสร็จแล้วนะคะ เราออกจากโรงแรมค่ะ เช็คเอาท์แล้วมุ่งหน้าไปที่เอ่อ ท่าเรือนะคะ รถสองแถวก็มาส่งเราที่นี่ค่ะทุกคน ท่าเรือบุณศิรินะคะ จากนั้นก่อนที่เราจะ
ข้าวนะคะ
เอ่อขึ้นเรือแล้วก็แวะมาทานข้าวที่ร้านอาหาร ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเดินตามเข้าไปดูค่ะเป็นร้านลับหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ อ่า
ทำไมอยู่ข้างในนะคะ ก็ห่างจากท่าเรือมาประมาณสัก
โอ้นี่เขาปากขึ้นเลย
หนึ่งร้อยเมตรนะคะ ทุกคนก็เดินเข้ามาตรงตรอกตรงนี้นะคะ
เนี่ยเรามีไกด์นำ
ก็จะมีเอ่อพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ พาเดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็น่าจะรู้ว่ามาต้อนรับ trip ของเราค่ะทุกคน ก็เดินเข้าไปตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นร้านอยู่ริมทะเลนะคะ
น้องจูนก่อน
ทุกคน บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ
น้องจูนไปก่อนนำพี่ไป <laughs> มาเลย ขอบคุณค่ะ น่ารัก น่ารักน่าใจ โอเคครับ โอเค นั่งด้วยนั่งเดียวนั่งด้วยก็ได้ มา
ร้านติดริมหาดวิวสวยจังเลยค่ะ ขอสักแอคนะคะ อดใจไม่ได้ที่จะถ่ายเซลฟี่กับวิวสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน วิวสวยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวก่อนนะคะ
อุ้ยมีเรือผ่านมาด้วยน่ารักจังเลย เดี๋ยวถ่ายภาพให้เพื่อนดูนะคะ วิวนี่สวยมากนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเรือก็เติมพลังกันนิดนึง
ค่ะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราจะเดินไปที่ท่าท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเรือ กลับเข้าฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ สำหรับ trip Koh-Kood ของเรานะคะเราก็จะ กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราก็จะเดินไปขึ้นท่าเรือตรงนี้ หลังจากที่รถสองแถวพวกนี้นะคะเขาจะ รับเรามาจาก โรงแรมนะคะ ที่เราพักอยู่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ มาที่จุด ท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเรือ กลับเข้าฝั่งกันค่ะทุกคน อันนี้มันก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ท่าเรือนะคะ อันนี้ก็ บรรยากาศเป็น บริเวณ รถสองแถวที่จอดรอรับผู้โดยสารนะคะทั้งขาไปและขากลับเนาะ โอเคค่ะ
มี
นี่
อยากได้หอยดองด้วย
อ่านี่
ซื้อหอยดองขวดนึง
นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ บุญสิริไฮสปีด นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ก็ลงไปตรงนี้ เนาะ เวลาผู้โดยสารที่เขาลงจากเรือเขาจะลงทางฝั่งนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม ตอนเนี้ย เราจะกลับ เนี่ยเราจะกลับแล้วนะคะ เราก็จะมา นั่งรอเพื่อที่จะขึ้นเรือนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ กระเป๋าทั้งหมดนี่ ก็มารวมกันไว้ตรงนี้ แป๊บนึงด้วย ใช่แล้ว รวมกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะขนขึ้นเรือเนี่ยเรือที่เราจะไป ขึ้น ฝั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งรอ น้องๆก็จะมานั่งรอกันตรงนี้ เอารวมๆไว้นี่แหละไม่เป็นไร เรานั่งรอตรงนี้เย็นๆ นี่ก่อนขึ้นเรือที่เราเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยกันเนี่ย ทุกคน ยาแก้เมาเรือนะคะทุกคนกินซะ ถ้าไม่อยาก คลื่นไส้อาเจียน เป็นสิ่งที่เราต้องกินกันไว้อ้วกไม่อ้วกไม่รู้แต่เราต้องกินแหละ ตอนนี้กินไปแล้วนะคะก่อนขึ้นเรือประมาณสิบห้านาทียาจะออกฤทธิ์ ขึ้นเรือแล้วจังหวะที่เราขึ้นก็จะพอดีแหละเพราะว่าขามานะคะมีน้องคนหนึ่ง <laughs> ขนาดกินยาเอ่อแก้เมาเรือนะคะยังอ้วกอ่ะทุกคน ยังพุ่งอ่ะ <laughs> พุ่งแบบไม่ไม่คิดไม่คาดฝันเนาะเพราะว่า เอ่อตอนที่รอรับผู้โดยสารเนี่ยเขาจะรอรับผู้โดยสารจนแบบเต็มเต็มเรือเลย รถที่มาส่งก็ประมาณสี่ห้าเที่ยวอ่ะ รอค่ะช่วงนั้นรอเรือมันก็จะโคลงเคงโยกไปโยกมาเนาะ ก็กินซะ ถ้าไม่อยากแบบ อ้วก <laughs> ตอนนี้ลุงกินเรียบร้อยแล้ว ก่อนขึ้นเรือประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวมันก็ออกฤทธิ์แหละ รอลุ้นกันว่าจะอ้วกไหมแต่ขามาไม่อ้วกนะ นี่ฮะรอขึ้นเรือฮะ กินยาแก้เมายังนี่ไงคนนี้ไงที่เมาเรือตอนขามา ขนาดกินยาแก้เมานะทุกคนยังพุ่งอ่ะ วิงเวียน
คนดูหน้าตา
ตอนนี้กินยังคะ
กินแล้วค่ะสองเม็ดเลย
โอ้เลิศไม่หลับไปเลยเหรอ
น่า
สองเม็ดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แรง
พยาบาลจูนบอก
อันนี้กินเหรอ
ใช่
พยาบาลจูนบอกว่ากินสอง
ใช่แล้วหลับไปสอง
อ๋อโอเค
ดูสิคะเป็นอะไร
และอุปกรณ์สำคัญในการ safety สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันคืออะไรคะ
มันคือ
นี่เลยจ้า
ถุงนิรภัย
แท้แด
ที่เราจะไม่ไป
พลาสติกแบกกันอ้วกค่ะทุกคนเราจะไม่พลาดเพราะรอบขามาเราเป็นไงไม่มีค่ะเราอยู่ไม่ถูกเราก็จะโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เรารอขึ้นเรือตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเจอกันบนฝั่งจ้า ตรงนี้ก็ได้นะ ทางพี่เนี่ย ขึ้นรถทัวร์แล้วค่ะ เดินทางกลับบ้านนะคะ ไปโคราชค่ะ แล้วเจอกันนะคะ คิดถึงบ้านมากเลย บ๊ายบาย จบ trip ปะ